ต่างกับขับรถไหม ต่าง ถ้าสมมตินะเรามากรุงเทพเราไม่มีไม่มี Google Map อะ จี พี เอส หลงไหม หลง น้องเอากล่องเดียวพอใช่ไหม แล้วภาพที่เห็นคืออะไร นี่หนึ่ง สองสามเฮียว่าหมดเท่าไหร่ เห็นเห็นตัวเลขไหม
พัน สองพัน
เห็นตัวเลขไหมจะไป
เราคิดว่าสองพัน
จะสามแล้วสามแล้ว เห็นตัวเลขไหมภูเก็ตนี้เรากำลังจะไปไหนกันเนี่ย
จะไปรับโดนกัน
คลิปนี้นะครับเราจะเดินทางด้วย บี ที เอส นะครับ อย่างแรกนะครับเราก็จะไปลงที่สถานีศาลาแดงนะครับ เพื่อไปต่อ เอ็ม อาร์ ที ครับ แล้วก็จะไปลงที่ เอ็ม อาร์ ที หัวลำโพงครับ
เราต้องไปสถานีหัวลำโพง เอ็ม อาร์ ที หัวลำโพง โอเค ก็คือน้องส่วนสูงไม่ถึงกับคุณแม่ที่อายุเกินหกสิบใช่ไหมฮะก็ได้ครึ่งราคา ก็แปลว่าเฮียกับพี่ราคาเต็ม นี่เราจะไปทางวัดมังกรนะครับ สนามชัย ท่าพระ เคยมาปะเนี่ยสถานีหัวลำโพงอ่ะ นี่นี่คือหัวลำโพงเนี่ย ตรงไป ไปเลย วันนี้พาเด็กๆมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ จากขับรถก็มาลองใช้บริการสาธารณะบ้าง จะรู้ว่าเดินทางเป็นยังไง เป็นไงบ้าง ตื่นเต้นไหม <laughs> ปกติก็นั่งรถใช่ไหม ต่างขับรถไหม ต่าง ถ้าสมมตินะเรามากรุงเทพเราไม่มีไม่มี Google Map อะ จี พี เอส หลงไหม หลง เราเจอแล้วภูเก็ต นี่ไง เห็นไหมฝั่งตรงข้ามนู่นเนี่ย ปัญหาเราคืออะไรตอนเนี้ย
ต้องข้ามถนน
ข้ามถนนใช่ไหม รอก่อนเฮียรอก่อน
แล้วตอนนี้พวกเราก็ถึงร้านที่จะมาแล้วนะครับ
ชื่อร้านว่า
อาร์ เอส เอ็มเอส
Amass Coffee Art Toy ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ น้องเอากล่องเดียวพอใช่ไหม แต่ภาพที่เห็นคืออะไร นี่ หนึ่ง สอง สาม
อันนี้สี่อันนี้
สี่นี่คือของเราเอง
อันนี้ดิจิมอน
ของพี่คนเดียว
อันนี้อะไรก็ไม่รู้ไม่รู้จัก
The Monster
แต่
ก็สวยดีนะ
สวยดี
เฮียว่าหมดเท่าไหร่
พัน
เห็นตัวเลขไหม
สองพัน
เห็นตัวเลขไหมจะไป
ผมคิดว่าสองพัน
จะสามแล้ว สามแล้ว เห็นตัวเลขไหมกล่องไหนหันมาหาพี่
เริ่มจากสิ่งนี้ก่อนเลยแล้วกัน
อันนี้คือดิจิมอนนะ
ดิจิมอนมา
เดี๋ยวว่าเฮียได้ตัวไหน
ผมไม่รู้เลย
เฮียได้ตัวไหนที่เฮียบอกว่าเฮียได้ตัวไหน
อยากได้แมว
อ๋อแมวแมวผู้หญิงด้านล่างสุดนะ
แมว
อ่ะ ให้หลับตาไว้หลับตาแล้วค่อยๆค่อยๆคำไหม เฮียว่าลักษณะเป็นยังไงมีรูปแมวไหม
นั่น
ไม่ใช่แล้ว
ไม่น่าใช่ อันนึงอะไรแหลมๆน่ะตัวเนี้ย
จะวะโดดวะ
อะไร
เฮ้ยได้นี่ได้ด้วงเหรอ
รถอะ อะไรนั่นอะ
นี่ตัวสาวตัวสาวด้วง
ด้วง มะเร็ง มะเร็งมี
ก็เท่ดีนะ นี่ได้ตัวสาวได้ตัวนี้นี่ได้ตัวนี้
แมลง
อันนี้คือกล่องในมาเวลเหรอ มีอะไรบ้างอ่ะ เป็นไอรอนแมนล้วนเลยเหรอ อ๋อ มีพวกแบบโลกิด้วย ทอด้วย โอ้โห
อือหือฉีกเลยดุดันไม่เกรงใจใคร
แกะเสียหมด
ไอรอน
ไอรอนแมน เฮ้ย สวยอยู่นะ มันเล่น
เต๋อ
The Monster Constellation
อ่ะไป
อุ้ย
ไหนดู น่ารักไอ้แกะเหรอ
<laughs> อวตาร
ไอ้แกะ แกะมันคือแกะ
อวตาร
ก็ตรงปกอยู่นะ สวยอยู่นะ
โอเค
อุ้ย
ทำไม
เห็นแล้ว
ทำไมอุ้ยอ่ะ
คนละตัวกับน้องสบายใจได้
โอเค
ตัวตัวนี้แบบว่าเฮียน่าชอบเลยเนี่ย
โอเคมา
พอตเตอร์
บอกเลยว่าสีแบบจัดจ้านมาก
อุ้ย
นี่เฮ้ยเท่นะ
เฮ้ยเจ๋งอยู่นะ
มันชื่อว่าอะไรลูน่าเลิฟกู๊ด
ไอเทมเยอะเกิน่
นี ลูน่าเลิฟกู๊ดอันนี้เป็นภูกิจแกะกล่องสุดท้ายครับ
ใส่ไม้ก่อน เฮียจะเอา
ศาสตราจารย์แล้วปะเนี่ย
ศาสตราจารย์
มันชื่อว่า
ศาสตราจารย์แมวน้อย
มีตัวนี้ที่ภูกิจได้โซเชียลแมคโคนาโก
อยากได้กัมบี้
แมคโคนาโกป้ายกล่องสุดท้ายของเฮีย
อยากได้กัมบี้เบย์เจ๋งนะเนี่ย
เฮ้ยสีสะท้อนแสงสวยนะ
เขาเคลือบอะไรวะเนี่ย
เออสีมันสวยดีอะเขาไล่สีด้วย
เขาเคลือบอะไรอ่ะ
เฮ้ยอันนี้อันนี้สวยนะแคร์แบร์เนี่ย
ไม่ โอเคมา
ตัวอะไร
โอ้โหเบลอเลย
สปอยสปอยก่อน
ดูความใหญ่เบลอเธอ้
โอ พี่ว่าน่าจะเป็นชอปเปอร์
ได้พี่ตูนคิดว่าชอปเปอร์
ขอชอปเปอร์ไม่ก็โซโลไม่ก็ลูฟี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ โอ้ซอฟ ซอฟ โอ้นอนสบายเลย
อุศบ
เฮ้ยมีไฟด้วยเนี่ย
อุศบอุ้ย
เฮ้ย เจ๋ง อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดนะครับ ที่วันนี้เราเดินทางมาไกลตั้งหัวลำโพงนะครับ อ่าตอนนี้ครับกำลังน้องๆกำลังเลือกของตกแต่งพวงกุญแจอยู่นะฮะ
หมี หมี บูเขียนว่าบูบี้
อันนี้ อันนี้คือนิดหน่อย
นิดเดียวเอง
ตัดไปที่ของน้อง สอง
สองอย่าง
ไป น้องถือถาดไป โหของเฮียคนเดียวเลยอะ
<laughs>
ของน้องไม่กี่บาทแน่เลยพี่ดูแล้ว
ของภูกิจหกสิบ
นี่ทำเองอันเนี้ยอ๋อชอบไหมชอบไหม
หม้อหม้อ
นี่ของเฮียของเฮียของเฮียจะพร็อพเยอะหน่อย
อลังงาน
อลังการหน่อย เออบูบี้ นี่ขอดูผลงานหน่อยอ่า ชอบไหมชอบไหม
ชอบชอบ
ให้การตกแต่งของตัวเองกี่คะแนนเต็มสิบ
ให้แปด
ถ้าใครชอบคลิป amass Coffee Art Toys ก็อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ บ๊ายบาย